คลิปคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ในเดือนนี้การงานนะคะ อยู่ในทิศทางที่ดีค่ะ มีข่าวดี มีโอกาสดีๆ มีความคืบหน้า มีความกระเตื้องนะคะ และหาข้อสรุปได้แล้วค่ะ หลังจากเมื่อเดือนสิงหาคมนะคะ ดาวการงานของคุณเนี่ยเดินโคจรถอยหลัง โคจรพักมนนะคะทำให้เรื่องการงานของคุณเนี่ยไม่กระเตื้อง ไม่มีความคืบหน้านะคะ อยู่ในจุดที่หาข้อสรุปไม่ได้ เซ็นสัญญาอะไรก็ไม่ได้อยู่ในทิศทางที่ดีนะคะ หรือว่ามีการต้องรอคอยช้านานนะคะ กว่าจะมีข้อตกลง หรือสามารถตัดสินใจได้นะคะทำให้เรื่องการงานของคุณเนี่ยไม่มีวี่แววข่าวดีให้เห็นได้เลยนะคะ แต่ในเดือนนี้นะคะ หลังจากวันที่ สี่ กันยายนเป็นต้นไปนะคะ ดาวการงานของคุณเนี่ยจะเดินหน้าอยู่ในจังหวะที่เป็นปกติแล้วนะคะทำให้เรื่องการงานของคุณเนี่ยมีโอกาสดีๆ เห็นแสงสว่างเห็นลู่ทางดีๆนะคะ เพราะนอกจากที่ดาวการงานของคุณเนี่ยจะเดินโคจรเป็นปกติแล้วนะคะ เขายังโคจรอยู่ในราศีสิงห์นะคะทำให้ดาวการงานของคุณเนี่ยได้ตำแหน่งที่ดีมากนั่นก็คือตำแหน่งมหาจักรราชาโชค และตำแหน่งอุจจวิราชนะคะ ได้ถึงสามตำแหน่งเลยทีเดียวนะคะทำให้เรื่องการงานของคุณเนี่ยมีทิศทางนะคะที่จะเป็นปึกแผ่นมีโอกาสมีลู่ทางที่ดีค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะจะมีโอกาสมีทิศทางที่ดีในเรื่องของการให้ความร่วมมือนะคะ เพื่อนเนี่ยอาจจะเข้ามามีบทบาทนะคะสำคัญในเรื่องที่จะหาลูกค้ามาให้คุณนะคะ หรือว่าช่วยติดต่อเจรจามีเส้นสายได้จากเพื่อนฝูงนั่นเองนะคะ สังคมแวดล้อมนะคะ หรือว่าแวดวงธุรกิจนะคะ เพื่อนร่วมธุรกิจเดียวกันเนี่ยเขาอาจจะเข้ามาช่วยเหลือนะคะ เข้ามาทำให้ธุรกิจการงานของคุณน่ะมีความคืบหน้ามีความก้าวหน้านะคะ เห็นนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ แล้วก็เข้ามาพัฒนาเข้ามาช่วยเหลือให้คำแนะนำแก่คุณได้ในเรื่องการทำงานค่ะ นอกจากเพื่อนจะเข้ามาให้ความร่วมมืออย่างดีแล้วนะคะ ในเรื่องธุรกิจการงานของคุณนะคะ ยังมีอีกทิศทางหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเพื่อนบางคนนะคะ อาจจะเห็นความสามารถของคุณ เห็นว่าคุณทำงานนี้อยู่จับงานนี้อยู่นะคะ แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในด้านนี้อยู่ แล้วเขากำลังมองหาผู้ร่วมลงทุนนะคะ หรือว่าร่วมธุรกิจนั่นเอง และทำให้เขานะคะ ดึงคุณติดต่อคุณนะคะ เข้ามาร่วมหุ้นธุรกิจเดียวกันกับเขานะคะ เพื่อที่จะทำให้คุณได้มีโอกาสนะคะ บุกเบิกธุรกิจเป็นของตนเองนะคะ โดยมีเพื่อนเนี่ยเป็นหุ้นส่วนธุรกิจนั่นเองค่ะ แม้ว่าในช่วงเดือนนี้นะคะ จะมีโอกาสที่ดีที่เพื่อนจะดึงคุณเข้าไปร่วมธุรกิจนะคะ แต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ปริมจะต้องให้คำเตือนคุณไว้เลยนะคะ ที่ต้องระมัดระวังเลยคือ ตอนนี้คุณมีราหูนะคะ โคจรอยู่ในเรือนปัตตนิ ปัตตนิเนี่ยนอกจากจะแปลว่า คู่ครองความรักคนรักแล้วนะคะยังแปลถึงคนที่เราพูดคุยติดต่อประสานงานด้วยคือคนอื่นๆรอบตัวคุณนั่นเองและรวมไปถึงเพื่อนของคุณด้วยนะคะคนรู้จักหรือแวดวงธุรกิจของคุณนั่นเองดังนั้นนะคะการที่มีราหูโคจรอยู่ในเรือนปัตตนิแบบนี้เนี่ยคุณจะต้องระมัดระวังนะคะอย่าเชื่อใจใครเป็นพิเศษนะคะเพราะรู้จักมักจีกันมาเป็นเวลานานอย่าเชื่อใจว่าไม่ต้องเซ็นสัญญาไม่ต้องคุยเรื่องผลประโยชน์ค่อยมาเคลียร์กันทีหลังเริ่มงานไปก่อนนะคะแล้วพอมีรายได้เข้ามาเนี่ยค่อยมาพูดคุย การแบ่งสัดส่วนการเงินอีกทีแบบนี้นะคะมีโอกาสที่คุณจะเสียเปรียบนะคะถูกเอารัดเอาเปรียบหรือว่าถูกหลอกถูกโกงเรื่องการเงินผลประโยชน์ได้นะคะด้วยความที่คุณไว้วางใจเพื่อนคนสนิทหรือคนรู้จักนั่นเองนะคะดังนั้นในระยะเวลานี้นะคะไปจนถึงสิ้นปีเลยนะคะคุณไม่สามารถที่จะเชื่อใจใครได้จริงๆนะคะเพราะว่าเรื่องการเงินเนี่ยไม่เข้าใครออกใครนะคะคุณจะต้องรัดกุมตรวจสอบนะคะร่างสัญญาเซ็นสัญญานะคะสิ่งเหล่านี้นะคะก็จะเป็นการป้องกันที่ดีที่สุดนะคะที่จะทำให้คุณไม่เสียเปรียบในเรื่องการลงทุนธุรกิจการงานกับใครค่ะถ้าหากพื้นดวงบางคนเนี่ยไม่ได้มีเพื่อนเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องการงานนะคะไม่ได้มีการที่เอาคนรู้จักมาร่วมลงทุนการงานหรือทำงานต้องพึ่งเพื่อนอะไรแบบนี้นะคะก็จะเป็นในเวที่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะงานของคุณเนี่ยอาจจะไม่ต้องการโฟกัสอะไรมากนักนะคะมีสิ่งอื่นที่คุณจะต้องไปโฟกัสมากกว่านะคะหรือว่างานที่คุณทำอยู่เนี่ยมันเป็นงานที่ไม่ต้องยืดเยื้อนะคะคือรับผิดชอบนะคะเป็นครั้งเป็นรายวันนะคะแล้วก็ปล่อยให้คนอื่นทำต่อให้และคุณก็จะมีเวลานะคะไปเที่ยวไปหลั่นล้านะคะหรือว่าเดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศนะคะเพราะเนื่องจากว่าในช่วงเวลานี้นะคะมีโอกาสที่คุณจะได้เดินทางไปต่างจังหวัดและต่างประเทศได้ด้วยนะคะดังนั้นนะคะมันก็อาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะไม่ได้รับผิดชอบงานอะไรที่หนักนะคะหรืออาจจะแปลว่างานที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นงานที่มันมีความที่ไม่ต้องยืดเยื้อนะคะทำเป็นโปรเจกต์นะคะเป็นครั้งคราวไปแล้วก็จบไปนะคะแล้วทำให้คุณมีเวลานะคะไปใช้ชีวิตนะคะหรือเป็นช่วงนะคะที่คุณอาจจะลาพักร้อนนะคะเพื่อที่จะไปใช้ชีวิตนะคะไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดอย่างที่ปริมบอกมาค่ะแต่ว่าพอหลังจากวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนเป็นต้นไปนะคะคุณจะมาอยู่ในจุดที่ปล่อยปละละเลยนะคะให้คนอื่นทำงานให้หรือว่าไม่เว้นว่างจากการทำงานงานไม่ได้หนักอะไรแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วนะคะเพราะว่าดาวการงานก็คือดาวพุธเนี่ยจะโคจรเข้ามาทับตัวคุณได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและตำแหน่งอุดนะคะเป็นตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่เป็นตำแหน่งถึงความอุดมสมบูรณ์แข็งแรงนะคะดังนั้นการงานเข้าทับตัวคุณเต็มๆแบบนี้นะคะงานเยอะงานใหญ่งานล้นมือและคุณจะเหน็ดเหนื่อยแล้วก็อุทิศตัวอุทิศตนนะคะในการที่ หันมาทำงานให้ความสนใจในเรื่องการงานมากขึ้นในช่วงปลายเดือนกันยายนนั่นเองค่ะสำหรับในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีกันนะคะต้องบอกเลยว่าเดือนนี้ในครึ่งเดือนแรกเนี่ยอยู่ในจุดที่เบี้ยน้อยหอยน้อยนะคะต้องประหยัดต้องมัธยัสถ์นะคะเพราะเนื่องจากว่าคุณได้รับค่าคอมมิชชั่นน้อยจากเดือนที่แล้วที่คุณทำยอดไว้ได้นะคะหรือมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินเยอะมีรายจ่ายที่รออยู่นะคะมีบิลวางไว้ที่คุณจะต้องไปจ่ายบิลค่าบิลนะคะและทำให้คุณเนี่ยจะต้องคอยประหยัดนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เงินขาดมือยังมีความคล่องมือหมุนเงินได้ต่อไปค่ะแต่พอหลังจากวันที่ สิบแปด กันยายนเป็นต้นไปนะคะบอกเลยว่าโล่งอกโล่งใจค่ะอยู่ในจุดที่หายใจทั่วท้องได้มากขึ้นนะคะดาวการเงินของคุณเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนที่ดีที่สุดเลยนะคะนั่นก็คือเรือนกระดุมพระเรือนการเงินเองนะคะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเป็นตำแหน่งแห่งความมั่นคงอุดมสมบูรณ์นะคะหมายความว่าคุณจะมีเงินไหลมาเทมานะคะทำยอดได้ปังมากขึ้นกำไรงดงามนะคะหยิบจับอะไรเนี่ยก็เป็นเงินเป็นทองนะคะเงินลื่นไหลนะคะยิ้มแก้มปิกันเลยทีเดียวค่ะในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะหากใครนะคะที่หวังรอเงินจากการต่างประเทศนะคะดีลงานดีลธุรกิจกับคนต่างชาตินะคะก็จะมีความโชคดีในเรื่องการได้เงินจากต่างประเทศนะคะหรือว่ามีครอบครัวมีแฟนมีกิ๊กที่คุยกันอยู่ต่างประเทศนะคะมีโอกาสที่เขาจะโอนเงินให้คุณใช้เปย์คุณแบบง่ายๆฟรีๆนะคะเป็นจังหวะที่คุณมีวาสนาการเงินที่ดีมากๆในช่วงครึ่งเดือนหลังนั่นเองค่ะส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีกันนะคะคนโสดเดือนนี้นะคะอยู่นิ่งๆยืนสวยๆนะคะไม่ต้องไขว่คว้าหาใครมายืนเคียงข้างกายเลยนะคะเพราะว่าจะมีโอกาสที่ทำให้คุณทุกข์ร้อนเดือดเนื้อร้อนใจนะคะหรือว่าวุ่นวายใจมากกว่าที่จะได้รับความสุขใจค่ะถ้าหากคุณนะคะได้เจอใครในช่วงเดือนกันยานะคะก็จะเป็นช่วงที่คุณอาจจะมีความเหนื่อยมากกว่าเดิมนะคะต้องมีความดิ้นรนนะคะในการไล่ล่าเขานะคะหรือว่าตามหาความจริงมันจะมีข้อปิดบังนะคะหรือว่ามีความลึกลับในตัวเขาที่ทำให้คุณอยากรู้อยากเห็นในตัวเขามากขึ้นนะคะอาจจะเจอความไม่จริงใจของเขานะคะเจอการหลอกลวงของเขาเจอความมีเล่ห์เหลี่ยมของเขานะคะที่ทำให้คุณรู้สึกหนักอกหนักใจได้ค่ะชาวลัคนาราศีกันนะคะต้องระวังคนที่โสดไม่จริงนะคะหรือว่ามาสร้างภาระทางใจให้คุณมากกว่าเดิมค่ะส่วนคนที่โสดไม่จริงนะคะมีคนคุยกุ๊กกิ๊กมาตลอดทางเนี่ยเดือนนี้นะคะจะเป็นบทพิสูจน์เลยว่าคุณควรที่จะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะเพราะว่ามันจะมีเหตุการณ์บังคับนะคะให้คุณได้มีความรู้สึกว่าคนนี้ควรค่าแก่เวลาที่คุณจะไปเดทด้วยไหม หรือควรค่าต่อการที่คุณลงทุนในความสัมพันธ์ครั้งนี้ไหมค่ะแต่ปริมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะถ้ามันมีเหตุการณ์ที่บังคับให้พัดเขาออกไปนะคะหรือคุณเจอความจริงบางอย่างเนี่ยคุณก็อย่าร้องห่มร้องไห้เสียใจไปนะคะเพราะว่ามันอาจจะเป็นจุดที่ทำให้คุณว่างเว้นนะคะเพื่อที่จะได้มีคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมเข้ามาก็ได้ค่ะสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ register ว่าเป็นสามีภรรยาเป็นตัวจริงของกันและกันนะคะในเดือนนี้นะคะมันจะมีโอกาสที่จะพลิกล็อกเหตุการณ์บังคับให้คุณและเขานะคะวางแผนในการใช้ชีวิตร่วมกันมากขึ้นนะคะจะมีผู้ใหญ่เนี่ยเข้ามาพูดคุยนะคะบังคับคุณกดดันคุณนะคะให้คุณเนี่ยจัดพิธีแต่งงานหรือจัดพิธีผูกข้อไม้ข้อมือนะคะเชิญญาติเข้ามาเป็นสักขีพยานนะคะว่าคุณทั้งคู่ได้มีอนาคตร่วมกันนะคะได้วางแผนที่จะสร้างหลักปักฐานร่วมกันนั่นเองค่ะแต่ถ้าหากนะคะคุณเป็นคนที่มีคู่แบบเป็นสามีภรรยาจริงจังแล้วนะคะต้องบอกเลยว่าในช่วงเดือนกันยายนนะคะมีจุดมีเหตุการณ์สำคัญนะคะที่เป็นบทพิสูจน์ของคุณนะคะมันจะมีปัญหาเข้ามาเล็กๆน้อยๆนะคะมีความกวนโมโหยียวนกวนประสาทสามารถทำให้มีการพูดจากระแทกแดกดันนะคะทำให้อารมณ์ขุ่นมัวนะคะหรือว่ากวนใจนะคะทำให้เหนื่อยใจในเรื่องความรักได้หรืออาจจะมีปัญหาอย่างอื่นนะคะที่ไม่ใช่เป็นปัญหาในเรื่องของนิสัยใจคอแต่อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของการที่แฟนของคุณเนี่ยเขาไปสร้างหนี้สินไว้เขามีปัญหาเรื่องการเงินและทำให้มาเป็นภาระแก่คุณก็ได้นะคะหรือแฟนของคุณนะคะจะมีปัญหาทางสุขภาพร่างกายนะคะเป็นโรคนะคะหรือว่ามีโรคภัยเข้ามาเบียดเบียนเกิดอุบัติเหตุอะไรก็ได้นะคะที่ทำให้คุณเนี่ยจะต้องเอาใจใส่เขาดูแลเขานะคะแล้วก็อาจจะหยุดว่างเว้นจากงานเพื่อที่จะมาช่วยดูแลเขามากขึ้นค่ะ หรือนะคะสำหรับบางคู่บางคนเนี่ยอาจจะเคยมีปัญหามือที่สามมาก่อนหน้านี้โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้นะคะเขาอาจจะไปมีคนอื่นนะคะหรือตัวคุณเองก็ได้อาจจะมีคนอื่นกิ๊กกิ๊กกักกักด้วยนะคะดังนั้นในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยมันต้องระวังในเรื่องของการที่คุณเริ่มรู้สึกถึงความอยากหยุดปัญหาทั้งปวงนะคะเพราะว่าอย่าลืมว่าดาวราหูเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนความรักของคุณนะคะราหูมาจากเรือนอรินะอริแปลว่าอุปสรรคปัญหานะคะแปลว่ามือที่สามนะคะดังนั้นถ้าสมมติว่าคุณหรือเขามีมือที่สามมาก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็ระแคะระคายนะคะหรือว่าไม่ได้ระแคะระคายอะไรเลยมันอาจจะมีจุดสิ้นสุดที่ทำให้คุณได้รู้นะคะหรือไปเจอเหตุการณ์หรือมีคนมาบอกเหตุการณ์คุณนะคะว่าเขาเจอคู่ของคุณเดินกับผู้หญิงคนอื่นหรือว่าผู้ชายคนอื่นนะคะมันก็จะเป็นจุดนะคะที่ทำให้คุณเนี่ย ตาเบิกโพลงนะคะ แล้วก็เห็นความจริง รู้ความจริงอะไรที่มันถูกปกปิดมานานเนี่ย คุณก็อาจจะได้รู้ชัดเจนในช่วงเดือนกันยานี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ปริมไม่ได้มาพูดนะคะ เพื่อที่จะทำให้คุณไปทะเลาะกับคู่ของคุณนะคะ อันนี้นะคะเป็นแค่คำทำนายนะคะ ที่มันสามารถเกิดขึ้นได้นะ โดยมันอยู่ที่ status ความรักสถานะความรักของคุณว่าระดับความสัมพันธ์ของคุณและคู่เนี่ยมีความสัมพันธ์แน่นหนาลึกซึ้งนะคะ แล้วก็มั่นอกมั่นใจกันและกันได้มากแค่ไหนนะคะ ถ้ามันมีปัญหามาก่อนหน้านี้ก็ต้องระวังเดือนนี้ดีๆนะคะ แต่ถ้ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรที่มันเปราะบางคาใจกันและกันนะคะ เดือนนี้มันก็แค่เป็นเดือนที่อาจจะเกิดปัญหาเล็กๆน้อยๆก็ได้ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ประจำเดือนกันยายนค่ะ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะคะ กดแชร์คลิปของปริมไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับชมนะคะ หรือว่ากดติดตามช่องของปริมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ และสิ่งสุดท้ายเลยที่จะเป็นพลังใจให้ปริมนะคะ มีหัวใจที่ฟูมากๆ อิ่มเอมใจมากๆ ถ้าคุณส่งสติกเกอร์รูปหัวใจให้ปริมนะคะ ใต้คลิปนี้นะคะ จะทำให้ปริมเนี่ยมีพลังกายพลังใจและขยันขันแข็งในการทำคลิปให้พวกคุณดูกันต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ